เล่นเวทมาก็ตั้งนาน แต่ร่างกายก็ยังไม่พัฒนาอย่างที่อยากได้สักที ทำยังไงดีครับ วันนี้ Physique Hero มีคำตอบครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆกำลังอยู่กับ Physique Hero นะครับ ผมอาจารย์หนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นคำถามหนึ่งเลยนะครับ ที่หลายๆคนสงสัยแล้วก็อยากได้คำตอบนะครับ ก็คือเล่นเวทมาเนี่ยก็นานแล้วนะครับ แต่กล้ามมันก็ยังไม่ขึ้น ร่างกายมันก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างอย่างที่ตั้งใจไว้สักทีเนี่ย ควรจะทำยังไงดี ผมมีคำแนะนำแบบนี้นะครับ หนึ่งก็คือการเล่นเวทเทรนนิ่งเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นการพัฒนาระยะยาวนะครับ แล้วทุกการพัฒนาเนี่ยมันจะมีระยะเวลาของมันนะครับ หมายความว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการยกเวทเทรนนิ่ง การกินอาหารนะครับ การพักผ่อน รวมถึงมีอาหารเสริมต่างๆแล้วเนี่ย ผมเชื่อครับว่าความรู้นั้นเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อการเปลี่ยนแปลงรูปร่างและการออกกำลังกายของเพื่อนๆไประยะหนึ่งนะครับ แต่ว่าเมื่อการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเนี่ยมันเป็นการเดินทางระยะยาวเนี่ยครับ แล้วที่สำคัญร่างกายของคนเราเนี่ยครับมันมีกลไกการปรับตัวครับ เช่นถ้าเพื่อนๆออกกำลังกายด้วยน้ำหนักเดิมๆ ท่าเดิมๆ โวลุ่มเท่าเดิม ความเข้มข้นแบบเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ อาหารก็กินแบบเดิมนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วเพื่อนๆจะหวังพัฒนาการที่มันดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย มันดูจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่รู้ในการเปลี่ยนแปลงรูปร่างหรือการเล่นเวทเทรนนิ่งก็คือในทุกช่วงเวลาของพัฒนาการเนี่ยครับ เช่นทุกสองเดือนนะครับ หรือทุกสามเดือนเนี่ย นักกีฬาหรือคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเนี่ยจะมีการอัปเดตความรู้และมีการเปลี่ยนแปลงโปรแกรม เพื่อทำให้ร่างกายที่มันปรับตัวเคยชินกับระบบการฝึก เคยชินกับความเข้มข้นของการฝึก เคยชินกับโวลุ่มของการฝึกนะครับ มันปรับตัวแล้วเนี่ยเราต้องทำยังไงให้การปรับตัวของร่างกายนั้นไม่สามารถ เขาเรียกรับกับความเข้มข้นของการฝึกที่เพิ่มมากขึ้นได้ครับ ตรงนี้เนี่ยเราเรียกมันว่า progressive overload นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงโปรแกรมหรือหาความรู้เพิ่มเติมครับ เพื่อพัฒนา progressive overload นะครับในการฝึกนะครับ อันนี้คือประการแรกนะครับ เช่น ผมที่เป็นที่สุดสิ่งที่ผมทำเองเลยนะครับแล้วได้ผลก็คือ เช่นเพิ่มจำนวนครั้งในการเล่นนะครับ คือใน Hypertrophy เนี่ยเรามักจะเล่นกันหนึ่งเซตเนี่ยเราเล่นประมาณ แปดถึงสิบสอง rep ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดในน้ำหนักใดก็ตามเนี่ยที่เรายกได้ แปด ครั้งเนี่ยแล้วมันหมดแรงพอดีนะก็หมายถึงครั้งที่แปดเนี่ยเราฝืนละฝืนฝืนฝืนจน เราไม่สามารถคุมฟอร์มที่ถูกต้องของการดันได้นะครับ นั่นถือว่าน้ำหนักนั้นเนี่ยเราใช้ได้เลยนะครับ แต่พอเรายกไปประมาณสักสองเดือนหรือสามเดือนเนี่ยแน่นอนร่างกายมันมีการปรับตัวพูดง่ายๆก็คือน้ำหนักเดียวกันเนี้ยนะครับ เราสามารถยกได้ ตั้งแต่เซตแรกจนถึงเซตสุดท้ายเนี่ยได้ สิบสอง ครั้ง ก็คือเซตแรกเราก็ยกได้ สิบสอง ครั้ง เซตที่สองเราก็ยกได้ สิบสอง ครั้งนะครับ แรงก็แรงก็ยังได้อยู่อะครับ ยังก็ สิบสอง ครั้งหมดแรงพอดี แต่เซตที่สามก็ยังเป็น สิบ สิบ ครั้งหรือ สิบสอง ครั้ง พอเซตที่สี่ก็เป็น สิบถึงสิบสอง ครั้งอีกเนี่ย อันเนี้ยเทคนิคของผมเลยนะครับ ผมจะเพิ่มเซตที่ห้าไปทันทีครับ เซตที่ห้าของผมเนี่ยจะยกได้กี่ทีก็ตามนะครับ แต่ผมจะใช้การเพิ่มน้ำหนัก มันก็จะเป็นการทำให้ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในเซตสุดท้าย แล้วก็มันเป็นการ challenge กล้ามเนื้อไปด้วยครับ ซึ่งถ้าเกิดในเซตที่ห้าเนี้ยผมสามารถยกได้สี่ทีนะถือว่าผ่านแล้ว แล้วพอเราทำแบบนี้ไปสักสักระยะหนึ่งนะครับ ก็คือ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนี่ย คือมีเซตที่ห้าเนี่ยที่เรายกได้สี่ครั้งหรือห้าครั้งเนี่ยครับ หลังจากนั้นเนี่ยน้ำหนักนะครับที่เรายกในสี่เซตแรกเนี่ยมันจะเริ่มเบาสำหรับเราแล้วครับ ก็คือเราจะรู้สึกว่า สิบสอง ทีเราไม่เหนื่อยแล้วนะครับ อันเนี้ยก็คือให้เราย้อนกลับไปที่เซตแรกให้เราเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปเลยครับ แล้วก็ยกอยู่ที่ แปดถึงสิบสอง ทีอีกนะครับ ถ้าพูดกันง่ายๆก็คือว่าถ้าเพื่อนๆสามารถยกสี่เซตนะครับ แล้วมันอยู่ในจำนวนที่ แปดถึงสิบสอง ครั้งหรือ สิบสอง ครั้งทุกเซตแล้วเนี่ย ผมแนะนำให้เพิ่มเซตที่ห้าไปเลยครับ เพิ่มจำนวนเซตนะครับแล้วเพิ่มน้ำหนัก ในกรณีที่เป็นช่วงของ bulking phase เนี่ย การเพิ่มน้ำหนักคือการเพิ่มความเข้มข้นของ progressive overload ที่ดีนะครับ มันมันทำให้เราได้เอ่อ tension ที่ลงกล้ามเนื้อ แต่แน่นอนนะครับ ฟอร์มต้องถูกนะครับ จึงจะเป็นการเพิ่มน้ำหนัก หรือเพิ่มความเข้มข้นที่ถูกต้องในในท่านั้นๆนะครับ จริงๆ การเพิ่ม progressive overload ยังมีอีกหลายวิธีนะครับ อีกวิธีหนึ่งที่ผมใช้ก็คือลดระยะเวลาการพักลงครับ เช่นถ้าเกิดสมมุติว่า สี่ เซตของเรา feel แบบว่าสบายๆมากเนี่ยนะครับ คือแต่ละเซตเรายกได้ สิบสอง ครั้ง สิบสอง ครั้ง สิบสอง ครั้ง แต่เรายังไม่อยากเพิ่มน้ำหนักเนี่ยนะครับ ให้เราลดระยะเวลาพักลงครับ จากเดิมที่เราพัก หนึ่ง นาทีครึ่งหรือ สอง นาที ให้ลดเหลือเพียงแค่ หกสิบ วินาทีหรือว่า หนึ่ง นาทีเท่านั้นนะครับ แค่เราลดระยะเวลาพักลงอ่ะ ความเข้มข้นหรือการปั๊มของเลือดในร่างในในกล้ามเนื้อเนี่ย มันก็เพิ่มมากขึ้นแล้ว แล้วร่างกายก็ เขาเรียกว่าอะไร เพิ่มความเข้มข้น แล้วก็ทำให้ร่างกายปรับตัวไม่ทันหรือการปรับตัวของร่างกายเนี่ย มันไม่เพียงพอต่อการฝึกในระยะเวลาที่สั้นแบบนี้นะครับ อันนี้ ยังมีอีกวิธีหนึ่งในการเพิ่ม progressive overload ที่ผมใช้นะครับ ซึ่งเป็นเคล็ดลับส่วนตัวคนอื่นอาจจะไม่ได้ใช้แบบวิธีนี้ก็ได้นะครับ นั่นก็คือสมมุติว่าเราตั้งไว้ว่าเราจะยก สี่ เซตใช่ไหมครับ เราก็ยก สาม เซตแรกเนี่ยด้วยน้ำหนักที่เรายกได้ แปดถึงสิบสอง ครั้งแล้วหมดแรงพอดี เพื่อนๆอาจจะยกได้ แปด ครั้งก็ได้หรือ สิบสอง ครั้งก็ได้ในเซตที่ หนึ่งถึงสาม นะครับ แต่พอเซตที่ สี่ ปุ๊บเนี่ย เซตที่ สี่ เลยนะครับ ผมจะเพิ่มน้ำหนักไปอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า เพิ่มน้ำหนักไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในเซตที่ สี่ มันจะกลายเป็นเซตที่ทำให้ร่างกายของเราไม่คุ้น พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆยก น้ำหนัก bench press เนี่ยนะครับ สมมุติว่า หกสิบ กิโลใช่ไหมครับ เซตที่ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยก็ยก หกสิบ กิโล หกสิบ กิโลนะครับ แล้วพอเซตที่ สี่ เนี่ยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆจะเล่นแบบไล่น้ำหนักก็ได้นะครับ เซตแรก หกสิบ เซตที่ สอง หกสิบห้า เซตที่ สาม เนี่ย เจ็ดสิบ กิโล แล้วเพื่อนๆยกได้ แปด ครั้งนะครับ ถ้าแบบนี้ผมแนะนำว่าเซตที่ สี่ เนี่ยก็ยังคงเป็น เจ็ดสิบ กิโล แล้วก็ ทำให้เต็มที่มันก็คงจะได้แค่ แปด ครั้งนั่นแหละ แต่ถ้าเพื่อนเพื่อนเพื่อนเพิ่มน้ำหนักไปแล้วจนถึง เจ็ดสิบ กิโลในเซตที่ สาม นะครับ แล้วมันยังยกได้ประมาณ สิบสอง ครั้งนะครับ สิบถึงสิบสอง ครั้งเนี่ย ผมแนะนำว่าเซตที่ สี่ ของเพื่อนๆเนี่ยสามารถเพิ่มน้ำหนักแบบที่เพื่อนๆไม่เคยเล่นเนี่ยได้นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆยกได้ ไม่เกิน แปด ครั้งเนี่ย เพื่อนๆก็ใช้น้ำหนักนี้ในการเริ่มต้นครั้งหน้าเลยครับ หมายความว่าครั้งหน้าเพื่อนๆไม่ต้องมาเล่น หกสิบ โล เป็นน้ำหนักเบสของการของเซตปกติแล้ว เพื่อนๆ warm มา warm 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 มาเสร็จ พอเพื่อนๆจะเล่นเซตปกติเซตหลักที่นับ สี่ เซตเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆเริ่มจาก หกสิบห้า กิโลเลย หกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า นะครับ เซตที่ สาม มันจะเป็น เจ็ดสิบห้า ถ้าเพื่อนๆยกได้แค่ แปด ครั้งแล้วหมดแรง เซตที่ สี่ เพื่อนๆก็ใส่ เจ็ดสิบห้า เหมือนเดิมครับ แต่ถ้าเซตที่ สาม เพื่อนๆได้ สิบสอง ทีเมื่อไหร่ เซตที่ สี่ เพื่อนๆใส่น้ำหนักเพิ่มลงไปเลยครับ ถ้าเพื่อนๆทำอย่างนี้ในทุก ในทุกครั้งที่ เพื่อนๆเริ่มจะยก เซตที่ สาม ได้เกิน สิบสอง ครั้งเนี่ยนะครับ ร่างกายมันจะปรับตัวไม่ทันทันที และนี่คือเทคนิคที่ผมใช้ในการเพิ่ม progressive overload นะครับ จริงๆยังมีอีกหลายวิธีนะครับ แต่นี่คือ สาม วิธีที่ผมแนะนำให้นะครับ อันที่สองก็คือเพื่อนๆต้อง แก้ไขจุดด้อยนะครับของตัวเองนะครับ เช่น หลายคนนะครับเล่นแล้วอกไม่ขึ้น อกมันไม่เต็มนะครับ อย่างของผมเนี่ย มีอกบนนะครับ อกคือตอนเนี้ยพูดง่ายๆผมมีความรู้สึกว่าอกมันได้แล้วได้ทรงอย่างที่ผมต้องการแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือแค่เพิ่มแมสเข้าไป แต่ก่อนหน้านี้ผมมีปัญหาเหมือนกันก็คือ อกในไม่มีอกบนไม่ไม่เต็มนะครับ อกล่างไม่ตัดนะครับ ซึ่ง สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำนะครับ แล้วหลายคนผมเห็นคือพอมันเจอกับวิกฤตที่ว่าเราไม่สามารถพัฒนากล้ามเนื้อชิ้นใดได้เนี่ย ผมเห็นบางคนตัดสินใจไม่เล่นเลย หมายความว่าไงครับ บางคนไม่ชอบการเล่นอกไปเลยเพราะอกไม่ขึ้นแล้ว นะครับ แล้วก็ไปเล่นอย่างอื่น คือผมเห็นบางคนไปเล่นน่อง แล้วถามแล้วอกล่ะ อกที่ด้อยอยู่ทำไง มันไม่ขึ้นไม่เล่นแล้ว ไม่ได้นะครับ การเล่นเวทเพื่อเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ความสนุกมันอยู่ที่การพัฒนา จุดเด่นของเราให้มันโดดเด่น และแก้ไขจุดด้อยให้มันกลับมาเอ่อเป็นปกติจนถึงสามารถพัฒนากลายเป็นจุดเด่นที่มันไม่ไม่ไม่ drop อะมากกว่าชิ้นมากกว่ากล้ามกล้ามเนื้อชิ้นอื่นนะครับ หลายคนเลยนะครับ เล่นอกไม่ขึ้น ปกติเล่นอกสองวันต่อสัปดาห์ เล่นไปเล่นมาไม่ขึ้น ผมเห็นเปลี่ยนไปเล่นขา แล้วผมถามทำไมไปเล่นขา โอ้ยตอนนี้ผมเน้นสะโพกใหญ่แล้วครับพี่ ผมอยากสะโพกใหญ่ คุณครับ แล้วพอผมถามว่าประกวดไหมนี่ ประกวดครับ รุ่นอะไร อ๋อโมเดลครับ จะประกวดโมเดล เขาเน้นอกไหล่หลัง แต่พอเล่นอกไม่ขึ้น ผมอยากสะโพกใหญ่ครับ คุณจะบ้าหรือไง มันไม่ใช่ครับน้อง คือถ้าน้องมีเป้าหมาย น้องต้องเดินระยะยาว แล้วน้องต้องหาความรู้เพิ่ม แล้วน้องต้องแก้จุดอ่อนของน้อง เช่น ถ้าอกบนมันไม่ขึ้นเนี่ย มันแปลว่าทุกครั้งที่เราเล่นเนี่ยครับ มันต้องมีอะไรผิดปกติแล้ว เช่น tension มันไม่ลงที่อกบน tension มันไปลงที่ไหล่หน้า เราก็ต้องมาปรับว่าทำไม tension มันไม่ลง ฟอร์มเรายังไม่ถูกหรือยังไง ซึ่งทุกส่วนของร่างกายนะครับ ของทุกคนมันจะมีจุดเด่นกับจุดด้อย ความสนุกมันอยู่ที่เรา ให้เวลากับการแก้ไขจุดด้อย แล้วเราพัฒนาจุดเด่น พอเห็นจุดเด่นมันยิ่งเด่นเด่นมันก็ยิ่งมีพลัง และพอเราแก้ไขจุดด้อยได้ เฮ้ยมันเริ่มขึ้นมันเริ่มมาว่ะ มันเหมือนปลดล็อกครับ ผมเนี่ยครั้งแรกที่ผมรู้วิธีการเล่นอกบนให้เต็ม อกกลางให้มา อกล่างให้ตัดปุ๊บเนี่ย ผมบอกกับตัวเองเลยว่า ปลดล็อกเนี่ย เขาเรียกว่าปริศนาคลี่คลายแล้วครับเนี่ย มันสนุกตรงนี้ครับ ทีเนี้ยคุณก็ต้องไปหาว่าใคร โปรคนไหน คุณต้องหาความรู้เป็นด้วยนะ ความรู้ในโลกอินเทอร์เน็ตออนไลน์ปัจจุบันนี้มันเยอะมาก แต่มันมีทั้งจริงไม่จริง มั่วไม่มั่ว ต่อให้เป็นงานวิจัยเองก็ตามอ่ะ ผมถามหน่อย คุณเปิดหนังสืออ่ะ อ่านวิธีการขับเครื่องบินอ่ะ แต่คุณไม่เคยขับอ่ะ คุณมั่นใจได้ไงว่าคุณจะขับเป็น มันก็เหมือนไอ้พวกทฤษฎีเพาะกายไอ้พวกงานวิจงวิจัยเพาะกายที่คุณอ่านแทบเป็นแทบตายอ่ะ แต่ไอ้งานวิจัยนั้นมันไม่ได้บอกว่ามันจะเหมาะกับคุณ หรือมันไม่ได้มาบอกว่าไอ้โฟกัสหรือองศาที่คุณเล่นเนี่ย มันเป๊ะขนาดงานวิจัยเขาไหม ผมจะบอกให้นะ มันเหมือนกับคนตีกอล์ฟอะทำไมต้องให้โปรไปจับวงสวิงให้ เพราะว่าโปรจับวงสวิงทีเดียวอะมันทำให้ลดระยะเวลาในการปรับแก้ไขหรือการพัฒนาของคุณ มันลดระยะเวลาในการปรับแก้ไขข้อผิดพลาดข้อบกพร่องของคุณอะให้สั้นลง แล้วมันเพิ่ม แล้วมันเพิ่มความรวดเร็วในการพัฒนาของคุณให้มันไวมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเคยเล่นกีฬาอื่นมาก่อน ผมรู้ว่าการอ่านหนังสืออ่านตำราอ่านทฤษฎีอ่านงานวิจัยอะมันไม่ มันไม่สามารถพัฒนาสิ่งที่เราต้องการในสายกีฬานั้นได้ เพราะกีฬามันคือทักษะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือ <coughs> คนที่รู้ทั้งมีทั้งความรู้ภาคทฤษฎี และมีความรู้ภาคปฏิบัติหรือทักษะด้วย นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนว่า นักเพาะกายทุกคนน่ะ เขามีความรู้อยู่ในตัว เขามีความรู้ในตัวและเขาเอาความรู้นั้นน่ะ มาพัฒนาตัวเองได้จริงๆ เพราะฉะนั้นความรู้ที่คุณจะต้องหาเป็นที่แรกอ่ะ เพราะคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงรูปร่าง โดยการยกเวทเทรนนิ่ง และไอ้ศาสตร์เนี้ย มันมีคนที่เขาทำสำเร็จมาแล้ว แล้วเขาทำได้จริงๆ คุณไม่ต้องไปเขียนตำราเองเว้ย เออ ผมเห็นหลายคนน้องๆนะ โอ้โห หาอย่างไรมุมนี้ มุมนั้น มุมนี้ จับอีกจับอีก โอ้โห ทดลอง มึงจะทดลองทำไม นักเพาะกายระดับโปรมีเว้ย แต่ละคนเขามีจุดเด่นอะไร อย่างผมสมมุตินะ ผมจะแก้อก ผม reference เลยนะ เพราะผมใช้สูตรของเขาจริงๆ ผมใช้ทั้งสูตรของ powerlifting อย่างชิน Hero Athlete นะครับ ในการเช็คฟอร์ม เพราะว่า powerlifting เนี่ยมันยกหนัก แปลว่ามัน forceful และมัน stable เพราะฉะนั้นทฤษฎีของ <coughs> powerlifting เนี่ยในการเซตฟอร์มเนี่ย มันคือมันสามารถออกแรงได้เต็มที่และมัน stable นะครับ คือมันมั่นคง แล้วผมไปดูเทคนิคการซ้อมจากนักเพาะกายที่ผมเห็นแล้วว่าอกเขาเนี่ยดีจริงๆนะครับ ไอ เอฟ บี บี Pro นะครับ ก็คือผมผมเครดิตให้เขาเลยก็คือเต้ยนะครับ ผมซ้อมแบบโปรแกรมเดียวกับเต้ยนะครับ ไอ เอฟ บี บี Pro เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเลียนแบบเขาแล้วมันจะได้ แต่คุณต้องเอาหลักการของเขามาปรับใช้กับคุณให้ได้ ว่าอกบนเนี่ยมันต้องเซตฟอร์มยังไง องศายังไง Mind Muscle Connection ตรงไหนนะครับ เนี่ยเวลาลงเนี่ย ลงแล้วไม่ใช่รีบดันรีบดัน ลงแล้วมันต้อง feel ว่าถึงกล้ามเนื้ออกว่าปุ๊บอกตึงฉีกเป๊ะ แล้วตอนดันเนี่ยให้มีสมาธิในการโฟกัสแล้วดันที่กล้ามเนื้อหน้าอกขึ้นไปอย่างนี้ครับ เช่นเดียวกัน อกล่างผมไม่ตัด ผมไม่ท้อ ผมไม่หาความรู้ แล้วรู้ไหม ผมดูใน YouTube ผมไม่เก็ต เพราะทุกคนแม่งพูดเหมือนกัน แต่ผมเดินเข้าไปหานักเพาะกายรุ่นพี่ ในวันที่ผมไปเจอเขาในเวทีแข่ง ผมถามว่าพี่ครับ ทำยังไงให้อกตัด เขาก็บอกแล้วน้องเล่นท่าอะไรล่ะ เพื่อให้อกตัด ผมก็บอกว่าผมเล่น Cable Fly ครับ High to Low ครับ แล้วผมก็เล่นให้เขาดู เขาบอกว่าก็น้องเล่นผิดไง มันก็เลยไม่โฟกัส ผมก็ให้เขาจับท่าเลยครับ พี่ครับ งั้นพี่ช่วยสอนผมหน่อยว่าเล่นยังไงให้ถูกครับ ให้มันได้อกตัดอกล่างครับ พอเขาจับท่าให้ผมเท่านั้นแหละ คุณเชื่อไหม คุณเชื่อไหม เดือนเดียวมันมาเลยอกล่างเนี้ย แล้วผมแบบทุกวันนี้ผมยังขอบคุณพี่เขาเลยนะครับ ว่าแบบพี่ผมได้พี่นะ ผมก็เลยได้ได้ได้พัฒนาตรงนี้ <coughs> ทุกส่วนครับ มันมีความรู้อยู่แล้ว แล้วผมอยากบอกว่าให้ไปหาความรู้จากคนที่เขาอยู่ในสายนี้จริงๆนะครับ สายนี้จริงๆ ไม่ใช่ไปดูจากพวกยูทูบเบอร์อะไรก็ไม่รู้ หรือมาเปิดตำราเปิดงานวิจัยให้คุณดูนะครับ ผมโคตรผมคือคุณต้องเข้าใจว่าแต่ละคนเนี่ยที่เขามาเขาเป็นโปรหรือเขายืนแท่นบนเวทีประกวดเพาะกายระดับนานาชาติหรือระดับประเทศเนี่ยเขาต้องมีทั้งความรู้และเขาต้องประยุกต์เป็นนะครับ เพื่อให้ความรู้นั้นมันเหมาะกับสรีระร่างกายเขา เพราะฉะนั้นผม respect คนพวกนี้มาก ว่าเขาไม่ใช่คนที่รู้แต่ตำราหนังสือทฤษฎีอย่างเดียวนะครับ อันนี้คืออย่างที่สองนะครับ ก็คือถ้ามันไม่พัฒนาน้องต้องหาความรู้เพิ่ม และแน่นอนเมื่อมันไม่พัฒนาแปลว่ามันยังต้องมีจุดที่จะต้องแก้ไข น้องจะแก้ไขสิ่งเหล่านี้ได้ แก้ไขฟอร์มได้ แก้ไข Mind Muscle Connection ได้ แก้ไขเรื่องของการเซตท่านะครับ ว่าเราควรเลือกท่าอะไรยังไงที่ถูกที่เหมาะสมกับตัวเรา ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกในคลิปต่อๆไปนะครับ ว่าผมมีวิธีการเลือกท่าฝึกให้เหมาะกับตัวเราเองอะอย่างไร เพราะท่าฝึกมันมีเยอะมาก แต่มันมีบางท่าที่ผมไม่เลือกใช้เหตุผลเพราะอะไร แล้วบางท่าที่ผมเลือกใช้เหตุผลเพราะอะไร เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งมาบอกนะครับ แต่นี่คือความสนุกนะครับ ถ้าเอาทางวิชาการผมจะบอกอะไรให้นะว่า การเพาะกายเปลี่ยนแปลงรูปร่างอ่ะ มันคือกระบวนการ พี ดี ซี เอ ในทางวิชาการนะครับ เขาเรียกในทางวิชาการนะครับ ว่าวงจรคุณภาพครับ ก็คือ plan P D ก็คือ do doing นะครับ P D C ก็คือ checking A ก็คือ action หมายความว่าคุณต้องวางแผน แล้วคุณทำตามแผน แล้วหลังจากนั้นคุณก็มาประเมินครับ ว่ามันได้ผลยังไงบ้าง แล้วมันต้องแก้ไขตรงไหน เมื่อคุณรู้แล้วว่าคุณต้องแก้ไขตรงไหน คุณก็ action ทำการแก้ไขครับ แล้วกลับมาประเมินอีกที แล้วก็กลับมาประเมินอีกทีว่ามันได้ผลตามนั้นไหม เมื่อมันได้แล้วคุณมาวางแผนต่อครับ พี ดี ซี เอ เพราะถ้าเกิดคุณทำคุณวางแผน คุณทำคุณประเมิน คุณแก้ไขแล้วคุณก็วางแผนใหม่ ไปอย่างนี้ครับ มันจะพัฒนาไปเรื่อยๆ ผมยกตัวอย่างเช่น คุณวางโปรแกรมการฝึกซ้อมแล้ว วางโปรแกรมอาหารแล้ว นั่นคือแผนครับ แล้วคุณก็ทำตามแผนทำอย่างมีวินัยนะครับ แล้วเมื่อมันพัฒนาไประดับหนึ่งคุณเห็นความพึงพอใจของการพัฒนา แต่พอถึงจุดหนึ่งมันหยุดพัฒนาคุณต้องมาเช็คครับ ประเมินว่ามีตรงไหนที่เรายังทำไม่เต็มที่ การซ้อมถูกต้องครบถ้วนทุกองค์ประกอบของการซ้อมไหม ตั้งแต่ฟอร์ม progressive overload volume mind muscle connection เทคนิคต่างๆ การพักนะครับ ระหว่างเซตต่างๆ นี้เช็คให้หมด อาหารเราทำครบทุกช่องไหม carb โปรตีนไขมัน ไขมันดีนะครับ เราใส่เต็มตามตารางที่เราวางไว้ไหม ตามตารางสารอาหารไหมนะครับ การพักผ่อนเต็มที่ไหม อาหารเสริมเราใส่ครบทุกช่องไหม นี่ยังไม่รวมถึงฮอร์โมนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงช่องไหนที่คุณยังมีข้อผิดพลาดอยู่มันก็แก้ไขครับ และต้องแก้ไขด้วยอะไรครับ ความรู้ครับ knowledge is the power นะครับ คุณต้องแก้ไขด้วยความรู้และความรู้ที่ผมแนะนำก็คือความรู้จากตัวจริงในสายในวงการนี้ในสายในสนามนี้ครับ ให้ไปหาจากตรงนั้นครับ เหมือนคุณอยากพัฒนาวงสวิงกอล์ฟคุณก็ไปหาโปรกอล์ฟคุณอยากพัฒนาทักษะทางกีฬาฟุตบอล คุณก็หานักฟุตบอลอาชีพนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้เพื่อนๆมาเขาเรียกอะไรอ่ะ เสียเวลาเดินทางกับอะไรที่มันแบบเป็นตัวหนังสือเป็นเป็นแค่ตัวหนังสืออ่ะ มันมีหลายแบบนะครับอินฟลูเอนเซอร์ด้านการเปลี่ยนแปลงรูปร่างและการเพาะกายในโลก YouTube นะครับ มีทั้งคนที่เอ่อเป็นนักกีฬาเพาะกายแล้วเขาเอาประสบการณ์ตัวเองมาแชร์เนี่ย ซึ่งไอ้ประสบการณ์ตัวเนี้ยบางคนก็ work บางคนก็ไม่ work แต่มันก็มีโอกาส work สูงมากนะ เพราะว่ามันถูกใช้จริงแล้ว มันถูกทำจริงแล้ว เพื่อนๆควรจะเอามาลองปรับกับตัวเองดูสักเดือน สอง เดือน แล้วดูว่ามัน work หรือไม่ work อันนี้ผมก็ใช้ แล้วมันมีอีกประเภทหนึ่งก็คือนักเพาะกายที่แบบครบ ครบหมายความว่า เฮ้ย ทั้งสายปฏิบัติ แล้วก็เป็นนักวิชาการด้วยนะครับ ผม reference เลยก็ได้ แล้วเป็นช่องหนึ่งที่ผมได้ความรู้มากก็คือเอ่อ Muscle Clinic นะครับของของเอ่อน้องกอล์ฟนะครับ ที่เขาเป็นทั้งนักกีฬาแล้วก็เป็นทั้งโค้ชด้วยนะครับ แล้วก็ปัจจุบันทราบว่าเรียน พี เอช ดี อยู่ด้วยนะครับ ในด้านวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ อันนี้ก็คือตัวจริงครบเลย เหมือนเป็นคัมภีร์เลยอะพูดง่ายๆนะครับ เรื่อง mechanic เรื่องทฤษฎีเรื่องอะไรได้หมดเลยนะครับ ผมก็ได้จากตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มันจะมีอีกประประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือ สายที่แบบว่าพูดแต่ทฤษฎีอย่างเดียวอะแต่จริงๆตัวเองไม่ทำเลย อันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะ นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วทฤษฎีใครก็อ่านได้ แต่จริงๆแล้วทฤษฎีที่คุณกำลังพูดอยู่อะมันมาปรับใช้กับเรายังไงวะ เหมือนที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ว่าผมโยนหนังสือทฤษฎีเรื่องการขับเครื่องบินให้คุณอะ จะมั่นใจได้ไงว่าคุณขับได้ ผมโยนหนังสือเรื่องอ่าเคมี chemistry หรือยาหรือ nutrition เรื่องอาหารมาให้คุณอะแล้วจะมั่นใจได้ไงว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้กับไอ้ตัวหนังสือในตำรานั้นนะครับ ยกเว้นว่าคุณจะได้ guideline ต่างหากอีกว่าไอ้คู่มือตัวเนี้ยไอ้ความรู้ตรงเนี้ยมันมาปรับใช้กับคุณยังไงครับ นะครับ อันนี้ก็คืออันที่สองนะครับ หาความรู้เพื่อปรับปรุง performance ในการฝึกซ้อมนะครับ ให้ดีขึ้นแล้วการพัฒนามันจะเกิดขึ้นครับ ช่องนี้ก็เป็นหนึ่งในความรู้นะครับ ที่จะเอามาพัฒนาปรับปรุงการฝึกซ้อมของเพื่อนๆนะครับ อันที่สามครับ อาหารครับ หลายคนเนี่ยที่ไปเน้นเรื่องของการฝึกซ้อม คือพูดง่ายๆถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะครับ คุณต้องทำให้ครบทุกช่องครับ อันนี้คือภาษาผมนะ หมายถึงว่ามันมีมันมีสองสามช่องเอ่อมันมีสามสี่ช่องที่คุณจะต้องทำหนึ่งคือการฝึกซ้อมสองคืออาหารสามพักผ่อนสี่อาหารเสริมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณทำครบทุกช่องเนี่ยนะครับ มันจะส่งผลแน่นอนนะครับ ผมการันตีเลยมันจะส่งผลแน่นอน แต่จะมากจะน้อยขึ้นอยู่ความเข้มข้นของสิ่งที่คุณทำนะครับ แต่ถ้าคุณเลือกทำแค่บางอย่างอ่ะ ผมยกตัวอย่างเช่น บางคนอ่ะใน part ของการออกกำลังกายอ่ะ ถ้าคุณเลือกแต่การ cardio อ่ะ แน่นอนคุณลดไขมันได้ แน่นอนคุณผอมลง แต่คุณเปลี่ยนแปลงรูปร่างไม่ได้นะครับ คุณก็จะผอมแบบหัวโต ก็เป็นถั่วงอกกล้ามก็จะแกรนๆหน่อยนะครับ แต่ คนบางคนเนี่ยยังโชคดีนะ ปั่นจักรยานจนกล้ามน่องขึ้นอ่ะก็ยังดีอ่ะถ้าคุณคิดว่าน่องสวยแล้วมันโชว์มันทำให้คุณบุคลิกดีขึ้นน่องเออบุคลิกดีขึ้นก็โอเคนะครับ แต่แขนคุณไหล่คุณมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้น upper body ของคุณมันก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ ที่จะส่งเสริมบุคลิกหรือการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง นะครับ หรือ กีฬาที่มันจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับ ก็คือกีฬาที่ใช้ร่างกายจริง ๆ ครับ ผมยกตัวอย่างเช่นว่ายน้ำเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ครับ เพราะคุณจะสังเกตได้ว่าคนที่ว่ายน้ำปีกจะใหญ่ครับ แต่มันจะมีสักกี่กีฬาครับ ที่มันส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงรูปร่างจริงๆ anatomy ของคุณจริง ๆ หรือว่าสรีระของคุณจริง ๆ ครับ หรือ figure ของคุณเนี่ยให้มันเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นคนที่ทำไม่ครบก็คือทำแต่ cardio แล้วบอกว่าทำไมรูปร่างฉันมันไม่เปลี่ยนแปลงทำไมรูปร่างฉันมัน อกไม่ใหญ่ไม่เต็มไหล่ไม่กว้างหลังไม่แผ่อย่างเงี้ยครับ ก็เพราะคุณทำไม่ครบ หรือบางคนบางทียก weight อย่างเดียวเนี่ยนะครับ ยก weight แล้วไม่คุมอาหารไม่ทำช่องของอาหาร พักผ่อนก็ไม่ทำนะครับ ไปเที่ยวไปนู่นนั่นนี่นอนดึกว่ากันไป แถมไม่ cardio ด้วย พูดง่ายๆ คือใน สามสี่ ช่องที่ผมบอกมา สามสี่ ปัจจัยที่ผมบอกมา คุณทำแค่อย่างเดียวคือเข้ายิมไปยก weight หนักๆ สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับ เหมือนอย่างที่หลายๆ คนเขาคิดสำนวนขึ้นมาว่าเป็นหมูที่แข็งแรงอะครับ แต่มันไม่ดีหรอกนะครับ เพราะผมเห็นหลายคนมากในยิมที่ยก weight อย่างเดียว แล้วไม่ทำอย่างอื่นเลย ปัจจัยอื่นไม่ทำเลยเนี่ย สุดท้ายมีไขมันในช่องท้องครับ สุดท้ายมันก็ไม่ได้ทำให้คุณร่างกายแข็งแรงด้วยซ้ำอะ เพราะฉะนั้นน่ะผมสนับสนุนนะครับว่าให้ทำครบทุกองค์ประกอบ แต่ องค์ประกอบใดที่คุณทำได้เยอะเข้มข้นก็ทำองค์ประกอบใดที่ยังต้องมีการพัฒนาปรับปรุง ก็ค่อยๆ พัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆ แต่ผมสนับสนุนให้ทำครบทุกช่องก็คือ ไปยก weight สมมุตินะ ถ้าอย่างผมเนี่ยยก weight ครั้งหนึ่งชั่วโมงครึ่งต้องมีอะครับถึง สอง ชั่วโมง cardio อีกอย่างน้อย สี่สิบ นาทีต้องมี นะครับ แล้วก็ กินโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดี พักผ่อนดีมีอาหารเสริม ผมทำครบทุกช่องแน่นอน แต่อย่างสมมติคนทั่วไปที่เพิ่งเริ่มต้นเนี้ย ไปยก weight สี่สิบ นาทีก็ดีแล้วครับ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีก็ดีแล้ว หลังจากนั้นไป cardio สัก สามสิบ นาทีครับ แล้วอย่างนั้นก็ใช้วิธีการเลือกกินครับ อ่า แล้วอาหารเสริมยังไม่ต้องมีก็ได้ แต่ทำแค่ สาม ช่องนี้ ร่างกายคุณก็คลิกแล้วครับ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดหลายคนที่ร่างกายไม่พัฒนา เพราะไม่ได้ทำครบทุกช่องครับ แล้วช่องที่ผมอยากจะพูดมากเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงรูปร่างก็คือการกินครับ ในยิมเนี่ยคุณใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงไม่เกิน แล้วมันเป็นการใส่คำสั่งให้กับร่างกายว่าคุณอยากได้รูปร่างแบบไหน แต่ร่างกายจะทำให้เกิดรูปร่างแบบนั้นได้หรือไม่ มันอยู่ที่อาหารครับ คุณใส่คำสั่งเข้าไป แต่ร่างกายมันต้องการวัตถุดิบหรือ material ครับ นั่นก็คืออาหารครับ ถ้าคุณใส่คำสั่งเข้าไป ยกเหล็กหนักๆว่าคุณต้องการกล้ามเนื้อ แต่คุณใส่แต่อาหารเลวๆลงไป นะครับ ใส่อาหารที่ไม่ดีลงไป ใส่อาหารที่มันไม่ใช่อาหารกล้ามลงไป ร่างกายไม่มี material ร่างกายก็ไม่เปลี่ยนครับ หรือคุณต้องการลดไขมัน คุณยก weight สี่สิบ นาที คุณ cardio ห้าสิบ นาทีถึงหกสิบ นาที เพื่อคุณอยากได้กล้ามเนื้อไม่ต้องใหญ่มาก แต่ว่า lean ๆแต่ให้มันมีกล้าม ให้รูปร่างมันเปลี่ยน ก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณไม่ใส่ในช่องอาหารหรือว่าไม่เอ่อไม่เลือกการกินอาหารที่มันถูกต้องตามเป้าหมายของคุณอ่ะ คุณก็ใส่แต่อาหารขยะเข้าไปเนี่ย สุดท้ายร่างกายมันก็ทำอย่างที่คุณอยากได้ไม่ได้ มันทำตามที่คุณสั่งไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นโปรตีน carb ครับไขมันดีนะครับ ทำสามอย่างเนี้ยให้ดี ส่วนน้ำตาลแล้วก็ไขมันเลว ตัดได้ตัด เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกตัวหนึ่งแยกไปว่าวิธีการควบคุมน้ำตาลครับ ในแบบของผมครับ อาจารย์หนึ่งสไตล์เป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้น คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับสาม เคล็ดลับนะครับ ว่าถ้าเกิดเราพัฒนารูปร่างไม่ได้แล้ว อย่าถอดใจ อย่าท้อ อย่าเลิกเล่น อย่าเลิกพัฒนากล้ามเนื้อมัดนั้นนะครับ เหมือนอย่างที่ผมเล่าไปให้ฟังนะครับ ว่าอกไม่ขึ้นกูไปเล่นน่องอ้าว ไหล่ไม่ขึ้นกูไปเล่นขาไม่ไม่ใช่นะครับ เพื่อนๆนะครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับก็คือ หาความรู้เพื่อพัฒนาการฝึกซ้อมให้มี progressive อยู่ตลอดเวลา แล้ว progressive ที่สำคัญคือ progressive overload นะครับ แต่ต้องใช้ความรู้นะครับ เพราะว่าบางคนต้องการ progressive overload แล้วไปใส่น้ำหนักอย่างเดียว ไม่รู้ว่าต้องเพิ่มตอนไหน ไม่รู้ว่าต้องเพิ่มอย่างไร สุดท้ายบาดเจ็บนะครับ ไม่ได้นะครับ การสร้าง progressive overload ก็ต้องมีความรู้นะครับสองคือต้อง เอ่อ พัฒนาเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ต้องพัฒนาฟอร์มของตัวเองนะครับ ให้ถูกนะครับ แล้วก็ ต้องมีการหาความรู้เพื่อแก้ไขสิ่งที่ตัวเองยังบกพร่องอยู่นะครับ แล้วก็สามก็คือต้องทำให้ครบทุกช่องครับทำให้ครบทุกปัจจัยนะครับ อย่าเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าอยากประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลดไขมันแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อนะครับทำให้ครบทุกช่อง ผมย้ำนะครับ ผมเห็นหลายคน เดินบนลู่นะครับ เป็นเดือนๆนะครับ เพื่อหวังจะเปลี่ยนแปลงรูปร่าง โดยไม่สนใจสิ่งอื่นเลย หมายถึงว่าไม่สนใจการ weight training แล้วก็ไม่สนใจการคุมอาหาร ร่างกายไม่เปลี่ยนสุดท้ายท้อแล้วก็หายไปจากยิมหายไปจากลู่ครับ หรือต่อให้คุณน้ำหนักลดนะครับ ต่อให้คุณน้ำหนักลดเอาไขมันลงได้ แต่สุดท้ายมันก็จะไม่ทำให้รูปร่างของคุณแบบว่ามีการเปลี่ยนสรีระหรือทรวดทรงครับ เพราะฉะนั้น ฝากไว้นะครับ นี่คือสาระดีๆที่ Physique Hero เอามาฝากในวันนี้นะครับ โอกาส ไม่ได้มีไว้สำหรับทุกคน แต่เมื่อโอกาสมาถึงคนที่เตรียมพร้อม เมื่อโอกาสมาถึงคุณ จงคำรามให้ดังครับ ถ้าชอบสาระดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ